motortrivia สวัสดีครับ ทีมงานมีโอกาสได้ทดลองขับ Xpeng X ไนน์ รถตู้ไฟฟ้าทรงสปอร์ต ที่พัฒนาภายใต้แนวคิด Ultra Smart Coupe เอ็ม พี วี เด่นด้วยรูปลักษณ์ทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ภายในแบบ เจ็ด ที่นั่ง กว้างขวางอเนกประสงค์ตามประเภทรถ ใช้เทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์ รองรับการชาร์จ ดี ซี สามร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สองร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน เจ็ดจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบเลี้ยวสี่ล้อ ช่วงล่างถุงลมปรับระดับได้ ก่อนจะทดลองขับ ไปฟังรายละเอียดของรถรุ่นนี้กันก่อนครับ รวมทั้งชมการสาธิตระบบเลี้ยวสี่ล้อ ที่ล้อหลังเลี้ยวได้สูงสุด ห้า องศา ทำให้มีวงเลี้ยวแคบเพียง ห้าจุดสี่ เมตร
ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพี่แมนนะครับคุณ ณัฐปฏิภาณธาดานะครับ Head of Brand and Marketing ของ Xpeng ประเทศไทยครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านก็ เอ่อ XPeng จริงๆหลายท่านอาจจะ รู้อยู่ว่าเราเปิดเดือนเมษายนปีที่แล้วมอเตอร์โชว์นั่นเป็นครั้งแรกที่ XPeng เข้ามาในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณเดือนสิงหา เราก็เปิดตัวรุ่นแรก จี ซิกซ์ หลายท่านน่าจะได้ ทดลองขับกันอย่างเต็มที่กันแล้ว แล้วเราก็มาเปิดตัว เอ็กซ์ ไนน์ เริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มเริ่ม ให้เรียกอะไรเอารถ เอ็กซ์ ไนน์ มาโชว์ให้ให้ลูกค้าหรือสื่อได้ดูกันหลายครั้งแล้ว แล้วล่าสุดก็ที่ Motor Expo นะครับก็เป็นตัว เอ็กซ์ ไนน์ แต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นพวงมาลัยสาย นะครับแน่นอนหลายท่านได้เห็นเรื่องของดีไซน์ภายนอกว่ามันดูแตกต่างจาก เอ็ม พี วี ที่เราเห็นทั่วไปนะครับดีไซน์ที่มันโฉบเฉี่ยว เราบอกว่าเป็นดีไซน์ท้ายเป็นคูเป้นะ ก็อย่างที่ท่านเห็นคือมันโฉบเฉี่ยวจริงก็จะแตกต่างจาก เอ็ม พี วี ทั่วไป ก็เดี๋ยวส่งไม้ต่อให้กับ คุณธนากรนะคุณโจ๊กนะครับเรื่องของฟีเจอร์เรื่องของจุดเด่นของรถในรายละเอียดทีนึงเชิญครับขอบคุณครับ
ตัว XPeng เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับ ถัดจากนั้นเนี่ยสองปี เขาก็ได้ launch ตัว beta ที่เป็นซอฟต์แวร์ของเขาที่เขา ทำ develop ขึ้นมาเอง เพราะว่าเขาเนี่ย การ develop รถยนต์ของเขาหรือโปรแกรมของเขาเนี่ยเป็น in-house ทั้งหมดใน XPeng นะครับ แล้วก็ ใช้เวลาไม่นานครับ สี่ ปี รถยนต์รุ่นแรกของ XPeng ก็ถูก เปิดตัวสู่ตลาด แล้วก็ส่งมอบในปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ อีก สอง ปี XPeng เองในปี สองพันยี่สิบ ก็ได้เข้าไป จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์ก คราวนี้เรามาเข้าที่ตัว เอ็กซ์ ไนน์ แล้ว Ultra Smart Coupe เอ็ม พี วี นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับ XPeng เนี่ยดีไซน์ภายนอกเนี่ยได้ไอเดียมาจาก Starship หรือยานอวกาศนะครับ ซึ่งถ้าพี่ๆสังเกตเนี่ยทั้งด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ย รถยนต์เนี่ยจะมี ทรงที่ค่อนข้างเรียวเหมือนยานอวกาศ ซึ่งการออกแบบอย่างเงี้ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอากาศพลศาสตร์นะครับ ซึ่ง Xpeng เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยก็มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ต่ำแค่ ศูนย์จุดสอง กว่าๆเหมือนกับรถ ซีดานทั่วๆไปนะครับ ด้านหน้าของรถนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ของแบรนด์ XPeng นะครับ ซึ่ง พี่ๆทุกท่านจะสังเกตว่าภายหน้ารถยนต์เนี่ย ของ XPeng ทุกๆคันเนี่ยจะใช้คอนเซ็ปต์ Robot Face นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ ของ XPeng นะครับ
เรื่องของรูปรูปแบบดีไซน์เมื่อกี้เรื่องของยานอวกาศพูดไปแล้วถูกป่ะ Starship ครับเวลาเราพูดถึงรถ เอ็ม พี วี ครับ Multi Purpose Vehicle ภาษาไทยไม่มีคำแปลท่านจะกี่ที่นั่งไม่รู้อะเราภาษาไทยเราเรียกรถตู้ แต่ว่าเจ้าดีไซน์คันนี้เนื่องจากมันถูกออกแบบมี แนวคิดมาจากเรื่องยานอวกาศเพราะฉะนั้นท่านลองดูนะหน้ามันแหลม ปกติรถตู้สิ่งที่ท่านเห็นก็คือหน้ามันจะเป็นตู้ใช่ไหม ใหญ่มากเลย แล้วก็ ยิ่งเด่นมากเลยถ้าใส่โครเมียมเต็มไปหมดเลย ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับมันก็จะเด่นนะเพราะว่ามันคือรถตู้เสร็จแล้วถ้าท่านมองไปที่ท้ายรถรถตู้ปกติท้ายมันจะเป็นไงฮะ มันจะตัดตรงเลยนะเพื่อที่อะไรฮะยืดไปให้สุดห้องโดยสารข้างในเพื่อให้ผู้นั่งแถวที่สามหรือแถวที่สี่ถ้ามีสิบเอ็ดที่นั่ง ให้หัวไม่ติดเพราะฉะนั้นประตูฝาท้ายมันจะต้องยืดไปแล้วก็ตัดตรง ครับแต่ว่าเจ้ารถคันนี้ท่านดูนะหน้าลาดไม่พอท้ายยังลาดอีก เราก็เลยเรียกว่าเป็น Luxury
Smart Coupe เอ็ม พี วี
Smart Coupe เอ็ม พี วี สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าท่านมองโดยเฉพาะคันนี้มันเป็นรถบอดี้สีขาวถ้าท่านมองมาที่ด้านบนทั้งหมดเลยที่เป็นกระจก สิ่งที่เขาตั้งใจทำก็คือเสาทั้งหลายเสา A เสา B เสา C ท่านจะเห็นมันจะดำหมดเลย ทำให้ท่านเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ย รถมันมีแค่บอดี้ ข้างบนนี่ท่านมองไม่เห็นอะไรเลย มันเหมือนจะหายไปเลยเพราะเขาทำให้มันเหมือนกับไม่สะดุดตา ครับงั้นเสาทั้งหมดจะเป็นสีดำหมดเลย ยังไม่พอนะเดี๋ยวท่านตอนลุกมาเดินดูใกล้ๆนะท่านดูถ้าท่านมองมาด้านข้างเนี่ยมันจะเรียบไปหมดเลย ครับเรียบตรงนี้ถัดมาถึงเสาบีมนะเสาบีมมันก็ไม่นูนออกมานะฮะรถธรรมดามันจะนูนออกมาเลยนี่มันจะเรียบไปหมดเลย ไม่พอครับต่อไปถึงเสาดีไปถึงท้ายรถกระจกท้ายรถยังโค้งเลยฮะ เราก็เลยเรียกว่าเป็น Smart Coupe เอ็ม พี วี ยังมีดีไซน์ของความเป็นคูเป้ท้ายลาดอยู่นั่นเองเพราะว่าเขาต้องการสร้างให้รถคันนี้ไม่ใช่รถตู้ เรียกอีกในหนึ่งก็คือมันเหมือนรถเก๋ง แต่เขาทำให้มันสูงขึ้น ขยาย body ให้มันกว้างขึ้น นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ ผู้ขับเข้าไปขับในรถนี้ ถ้าลองดูนะครับตำแหน่งคนขับจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับถ้าผมนั่งขับอยู่ตรงนี้ มันจะต่างไม่เหมือนกับรถตู้ไม่ได้บอกว่ารถตู้ไม่ดีนะฮะแต่สิ่งที่ต่างคือรถตู้เขาพยายามจะดันคนขับมาอยู่ข้างหน้าสุด เพื่อให้ข้างหลังมีพื้นที่เยอะสุด อีกในหนึ่งก็คือ คนขับรถตู้ก็คือคนขับรถตู้ แต่คันนี้เขาต้องการสร้างให้ ผู้ขับ เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยกับผู้โดยสารเป็นหนึ่งเดียวกันครับ เปรียบเสมือนนี่คือห้องนั่งเล่นที่บ้าน เพราะว่ารถคันนี้เวลาไปใช้แล้วคนที่นั่งในรถด้วยก็คือคนในครอบครัว หรือคนสนิท ก็เหมือนกับบรรยากาศที่นั่งในห้องนั่งเล่นที่บ้านแต่จะต้องเดินทางก็เดินทางขึ้นรถคันนี้ไปด้วยกัน นั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายในรถก็เลยใส่มาหลายสิ่งอย่างเพื่อให้เกิดในคอนเซ็ปต์หรือแนวคิดแบบนี้หนึ่งนั่งแล้วไม่รู้สึกว่าเราคือคนขับรถครับถ้าจะขับเองออกมาก็รู้สึกว่าขับได้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ทุกท่านจะได้มีโอกาสได้ลองขึ้นไปขับกัน
ต่อที่ตัวแพลตฟอร์มของรถยนต์นะครับ ก็ตัว เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยก็อยู่บนแพลตฟอร์ม เซปา สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้ ทาง XPeng เนี่ยใช้เวลาในการ develop เนี่ย ห้า ปี แล้วก็ลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านหยวนนะครับ เพื่อที่จะได้แพลตฟอร์มตัวนี้มาเพื่อ ใช้กับรถยนต์ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถ เอส ยู วี รถเก๋ง หรือรถ เอ็ม พี วี นะครับ โดยแพลตฟอร์มตัวนี้จริงๆเนี่ยเริ่มใช้ ในตัว จี หก ที่เราเห็นอยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งจุดเด่นของแพลตฟอร์มตัวนี้ก็คือสามารถยืดตัวฐานล้อเนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด จนถึง สาม เมตรเลยนะครับ ตัว เอ็กซ์ ไนน์ นะครับก็มากับเทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์แบบ เต็มระบบนะ ไม่ใช่ แปดร้อย โวลต์เฉพาะแบตเตอรี่นะครับ ทำให้ตัวรถ เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยสามารถรองรับ การชาร์จไวได้ถึง สามร้อยสามสิบ กิโลวัตต์นะครับโทษทีครับ ในการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งไกลได้ถึง หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะทราบว่า แปดร้อย โวลต์ Architecture เนี่ยจริงๆมันคือแค่ชาร์จไว แต่จริงๆแล้วเนี่ย แปดร้อย โวลต์เนี่ย มันไม่ได้ชาร์จไวอย่างเดียวนะครับ คือข้อแรกเลยเนี่ยคือชาร์จไว แต่ข้อสองก็คือ มันทำให้ลดน้ำหนักของตัวรถได้นะครับ เพราะว่า component ที่ใช้เนี่ยมันใช้ชิ้นเล็กลงและใช้น้อยลงนะครับ ส่วนข้อสามก็คือ เป็นการเพิ่ม แปดร้อย โวลต์เนี่ยเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมอเตอร์ หรือการ ใช้พลังงานนะครับ ซึ่งตัว แปดร้อย โวลต์เนี่ยจะช่วยให้ รถเนี่ยกินไฟน้อยลงนะครับ เพราะว่าใช้กระแสไฟที่น้อยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยรถยนต์ เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยยังมาพร้อมกับระบบเลี้ยวสี่ล้อนะครับ ซึ่งตัวล้อหลังเนี่ยของ เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยจะสามารถเลี้ยวได้ประมาณ ห้า องศานะครับ ซึ่งทำให้รถยนต์ เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ยที่มีความยาวขนาดจุดเกือบเกือบ ห้าจุดสาม เมตรเนี่ยมีรัศมีวงเลี้ยวเพียง ห้าจุดสี่ เมตร หรือเท่าๆกับรถ ซีดาน C segment
รถรุ่นนี้มีอุปกรณ์มาตรฐานและฟังก์ชันต่างๆมากมาย
อันนี้เราอยู่กันที่โหมด standard นะครับ
ในระหว่างการทดลองขับจึงมีเจ้าหน้าที่นั่งไปด้วยเพื่อช่วยอธิบายการใช้งานของระบบต่างๆและถ้าเกิดความสงสัยก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยแม้ตัวรถจะมีความยาวเกือบ
บอกว่าให้เลี้ยวขวานะไม่เป็นไร เลี้ยวขวาเลยครับไม่เป็นไรลืมบอก หนึ่งแปด
ห้าจุดสาม เมตร และกว้างเกือบ สอง เมตร แต่สุภาพสตรีที่มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ก็ขับได้อย่างคล่องแคล่ว ด้วยเบาะนั่งหุ้มหนังแนปป้าที่ปรับด้วยไฟฟ้าได้ สิบสอง ทิศทางกับพวงมาลัยปรับได้
อ๋อเปิดไปแล้ว
สี่ ทิศทางรวมทั้งระบบเซ็นเซอร์และกล้องมองรอบคัน
เอ้ยยังยังยัง ยังไม่เปิด
ทำให้ขับได้อย่างมั่นใจขึ้น
เดี๋ยวผมเปิดให้อันนี้อันนี้คือนวดเลย อันนี้เอาแบบกลางๆแล้วกันอ่ะปลุกความสดชื่นหน่อยฮะผมด้วยใกล้
ในด้านสมรรถนะก็หายห่วงครับ ขับในโหมดประหยัดหรือโหมด standard ก็เหลือเฟือแล้ว แต่ถ้านึกสนุกก็ปรับไปที่โหมดสปอร์ต รถก็จะตอบสนองเร็วขึ้น ช่วงล่างปรับหนืดขึ้น แต่ก็ไม่ถึงกับกระด้าง ไม่กระแทกและไม่โคลง
เอาประหยัดแล้วกันครับประหยัด ประหยัดทุกอย่างก็จะเบาครับคันเร่งก็ลึกขึ้นพวงอะไรก็เบาลงโอเคงั้นจากตรงนี้ผมขออนุญาตปรับเป็นสปอร์ตแล้วกันได้ลองให้ครบ feeling อันนี้ดูน่าจะเนิบๆไปหน่อย สปอร์ตทุกอย่างนะฮะโหมดสปอร์ตช่วงล่างก็ drop ลงมาหน่อยตรงนี้ระยะ clearance อยู่ที่สิบแปดนะครับผมสิบแปดนี่คือตอนที่มันอยู่ในความสูงที่ปกติแล้วมันก็สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกอ่ะถูกต้องเลยครับตามได้เลยแต่แซงได้นะไม่ต้องตามเขาอย่างนี้ก็ได้เผื่อเขาขับช้าที่จริงมันจะไปตามความเร็วนะครับผมอย่างอย่างอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยก็คือถ้าเกิดเราปรับสปอร์ตปุ๊บมันจะ drop ลงมาเลยสิบห้าแต่ถ้าเกิดเราต้องการสามสิบก็คือเราต้องขับเร็วเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันจะสายหมอบเลยเตี้ยเลยคราวนี้หรือถ้าเกิดเราตอนที่เราจอดนิ่งๆเนี่ยตัวรถมันก็จะย่อลงมาสุดให้เพื่อที่จะรอบหน้าที่ตอนขึ้นรถได้ขึ้นได้สะดวก
ในส่วนของเบาะแถวสองก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้ตัวเบาะมีปุ่มปรับลมร้อนเย็น
มีนวดโทษนะก็ดู นวดใช่ครับ
และปรับที่ด้านหลังไฟฟ้าและปรับเอนนอนด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวมีแท่นชาร์จไร้สายพร้อมระบบระบายความร้อน
ตามระดับอันนี้อันนี้ก็เลือก pattern ในการนวดได้จะมีหก pattern อ่าต้องลอง อะไรเอ่ย
และเตือนการลืมก่อนลงจากรถอย่างปุ่มเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้า
ไม่ต้องกดค้างปล่อยปล่อยปล่อย
ที่ติดตั้งรวมอยู่กับมือจับ ทำให้ใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ที่แผงประตูก็มีปุ่มเปิดซันรูฟแถวสองที่เป็นแบบไฟฟ้า
ได้เลยครับต้องกดลึกๆหน่อยได้ไหมลองปล่อยดูครับปล่อยไม่ได้นี่
และปุ่มเปิดหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว ที่มีระบบพับด้วยไฟฟ้า
จะมีรีโมทอยู่ไม่มีเนี่ยรีโมทไม่รู้ไหนแล้ว <laughs> ตรงข้างๆมีปะ ใช่ครับผม ดอกทั้งหมด
ตรงกลางเบาะก็มีตู้แช่ร้อนเย็นปรับอุณหภูมิได้ และปุ่มปรับแอร์ระบบสัมผัสบนเพดานมี
อืมไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ขวา
Ambient Light และไฟส่องสว่างที่เป็นระบบสัมผัสเช่นกัน มีโต๊ะขนาดเล็กพับเก็บได้สำหรับวางของหรือใช้ทำงานขากลับลองย้ายไปนั่งเบาะแถวสามที่ก็ปรับด้วยไฟฟ้าเช่นกันทั้งตัวเบาะนั่ง
มากกว่าคือเราสามารถสั่งปรับกุญแจก็ได้ ครับผมไม่จำเป็นต้อง ใช่ลองวางได้เลยครับ
พนักพิงและหมอนรองศีรษะทั้งสามตำแหน่ง ปรับระยะห่างเบาะแถวสองไว้ให้นั่งสบาย ที่วางขาของเบาะแถวสามก็ยังเหลือเฟือสำหรับความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร พื้นที่เหนือศีรษะก็ยังห่างเพดานอีกเยอะ นั่ง หนึ่งถึงสอง คนได้สบายไม่อึดอัดหรือคับแคบ
พวงมาลัยถ้าอยาก
มีช่องกระจกขนาดใหญ่ให้มองวิวได้
ช่วงล่าง อยากแล้ว
ตัวเบาะแถวสามพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้า โดยจะพับราบไปกับพื้นห้องโดยสาร เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังจาก เจ็ดร้อยห้าสิบห้า เป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลิตร ช่องแอร์บนเพดานก็กระจายความเย็นได้อย่างทั่วถึงทุกตำแหน่งที่นั่งปิดท้ายด้วยการลองระบบจอดอัตโนมัติที่มีขั้นตอนไม่มากนัก
ไปได้ครับหยิบมาก็ที่ถอยหลัง ที่กดเลย ปึ๊บแล้วก็กด
และระบบก็ทำงานได้อย่างรวดเร็ว
เริ่มออก ปล่อยเลยครับ
ตั้งแต่การหาที่ว่างและการจอด ผู้ขับแค่กดปุ่มยืนยันการทำงานบนหน้าจอกลาง จากนั้นระบบก็จะทำงานเองทั้งหมด ทั้งการเดินหน้าหรือถอยหลังเพื่อตั้งลำ การถอยก็ใช้ความเร็วกำลังเหมาะ ไม่ช้าจนน่ารำคาญ
เขาเปลี่ยนทั้งหมดเลย
แล้วก็ไม่เร็วจนน่าหวาดเสียวถอยเสร็จก็เบรกให้อย่างนุ่มนวลและเข้าเกียร์
ถ้าอย่างของเราเงี้ยถ้าเราแตะเบรกมันจะยกเลิกเลย
พี ให้เรียบร้อยช่วยให้ขับรถคันใหญ่ๆได้ง่ายขึ้น
ถ้าบางค่ายอย่างบี เอ็มอย่างเงี้ยก็จะ เอา rear เบรกได้
Xpeng เอ็กซ์ไนน์ รถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่
ซึ่งอันนี้ผมก็ feedback เหมือนกันว่าต้องการแบบไหน
ขับได้ไกล ห้าร้อยเก้าสิบกิโลเมตรใช้นวัตกรรม
อ่าถูกต้อง
แปดร้อย โวลต์ ชาร์จได้เร็วทันใจ ภายใน เจ็ด ที่นั่ง กว้างขวางสะดวกสบาย ตั้งราคาไว้น่าสนใจ
ใช่
สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท